ครับพี่น้องคลิปที่2ของวัน พุธที่ 29 ธันวาคมตุลาคม 2568 คลิปเกี่ยวกับ แรงบันดาลใจสร้าง วัดเสาเดียวบริจาคให้สุสานนี่ พี่ตุ้ยในฐานะที่เป็นผู้บริจาคนี่ ไม่รู้ว่ามีความคิดเห็นไงครับอะไรคือแรงบันดาลใจครับพี่ตุ้ยพูดเวียดนามก็ได้ครับ
คือว่ามัน ผมเห็นวัดเสาเดียวนี่มันที่ เรานับถือทั่วประเทศเลย แล้วผมคิดว่า เราอยู่ต่างประเทศ เราทำยังไงก็มีให้อย่างหนึ่งเพื่อคิดถึงบ้านเมืองของเราอีก เราเป็น คนเวียดนาม เพราะวัดเสาเดียวนี้มันกำเนิดจากเวียดนามไง เลยตั้งใจจะทำขึ้นมาทำบุญด้วยครับ
ครับ
แค่แรงบันดาลใจนี่อย่างเดียวเหรอฮะแล้วก็มีแรงบันดาลใจอย่างอื่นด้วยไหมเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับภรรยาอะไรไหมมีไหมฮะ
โอ้ ก็กล่าวว่าจะทำบุญให้เขา
อ๋อหมายว่าการที่จะทำ โจหมดโกรธหรือวัดเสาเดียวเนี่ยก็ทำเพื่อให้กับภรรยาด้วย
ครับ
อนุสรณ์ให้ภรรยาใช่ไหมครับ ครับ
ผมขออนุญาตนิดเดียว เรื่องนี้นี่ผมได้ยินจากพี่ตุ้ยกับ เสี่ยหนูเล่าให้ฟังเดิมทีน่ะเสี่ยหนูตั้งใจว่าจะสร้างศาลาแปดเหลี่ยมเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คุณแม่ลานที่ฝังกายอยู่ตรงนี้ เสี่ยหนูพูดแบบนั้นกับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยบอกว่า ดีแต่ว่าจากเป็นศาลาแปดเหลี่ยมมาเป็นจั่วหมดโกดนี่ จะคล้ายๆกันในการก่อสร้างแต่คุณค่า ทางวัฒนธรรมนี่โดยเฉพาะจัววัดเสาเดียวนี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามผมก็เลยขออนุญาตถามเสี่ยหนูในฐานะที่เป็นคนสร้างบริจาคงานนี้หลายล้านนะครับไม่น้อยนะครับเสี่ยหนูมีความคิดเห็นยังไงครับพูดได้เลยครับตามที่พูดครับ
ก็ ทำตามประสงค์พ่อนะ
ครับ
เราเป็นลูกเราก็พ่อเขาอยากทำแล้ว ก็ต้อง สร้างให้เขา
อ๋อครับ
ต้องทำให้สำเร็จอะไร
ครับ
ผมก็ตามพ่อผมอ่ะ
ครับก็ถ้ากรณีนะอันนี้สำหรับเสริมนิดนึงนะ ถ้ากรณีทาง ปู่ตุ๋ยหรือว่าเซียนหนูเนี่ยจะสร้าง วัดเสาเดียวใช่ไหมฮะหรือโจมดโกดเนี่ยคณะกรรมการของเราเนี่ยก็ปรึกษากันแล้วว่าเราจะสร้าง ส่วนที่เหลือนะฮะ
ครับ
ถนนรอบ สระเนี่ยเราจะทำเองฮะเราจะทำขึ้นมาด้วยเพื่อแล้วก็ต่อไปเนี้จะตรงนี้จุดตรงนี้นะฮะจะเป็นที่พักผ่อนนะครับเรือว่า พักผ่อนสำหรับตอนเย็นหรือผู้สูงอายุมาออกกำลังกายได้ใช่ไหมดีไหม
ครับ
มาไหว้พระเป็นจุดไหว้พระออกกำลังกายนะครับตรงนี้นะฮะจุดนี้ครับ ก็น่าจะครบสมบูรณ์นะแล้วเราจะทำ ปรับภูมิประเทศนะภูมิให้มันสวยงามฮะ
ภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์ให้มันสวย นะครับ
ครับเอาพี่เบาในฐานะที่เป็นคนดูแลสุสาน <laughs> มีงานงอกอีกแล้วคือนอกจากดูแลสุสานยังไม่พอวันนี้มีจั่วหมดโกดอันใหญ่โตมโหฬาร ของฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนาสร้างงานให้อีกพี่เบามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ครับครับ ก็ดี ดีใจด้วยกับเสียหนุกับปู่ตุ๋ย ผมก็จะได้มีงานมากวาดทำความสะอาด เพราะว่าผมอยู่ใกล้มีอะไรผมวิ่งมา ไม่ไกลจากที่ผมอยู่ แต่วันนั้นน่ะ ที่ว่า วันที่7 ธันวาน่ะ ผมก็จะนิมนต์พระมา9 รูปมาเป็นพิธี ให้เขาสวดหน่อย
ครับ
แต่เราจะไม่เลี้ยงเพล
ครับ
คือสวดเสร็จแล้วก็ใส่ซองให้ท่านแล้วท่านก็เราก็กลับเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
มันต้องมีพระ
ก็ วันนั้นก็คงจะเราจะกางเต็นท์ตรงนี้ตั้งเต็นท์นะ
ใช่
ตั้งเต็นท์ครับผมครับผม
ตั้งเต็นท์แล้วก็มีเต็นท์แล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ใช่ คลิปนี้ก็ จบตามนี้ถ้าจะมีคลิปต่อไปเดี๋ยวยังไงเราคงปรึกษากันก็ค่อยออกคลิปให้พี่น้องดูพี่น้องทุกท่าน ที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไขดังนี้แล้วอาทิตย์ที่7 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาพิธีตั้งเสาเอกวัดเสาเดียวนี่อยากให้พี่น้องเรามาเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ Toy Kuwan และคณะผู้บริหารขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสักคลิปไหมพี่ใหญ่ เอาสักคลิปไหม
กำลังลื่นนะ
แบบที่ผมถนัดแล้วเจ็บ เรื่องว่า
เนี่ยทำงานแล้วเนี่ย มีแรงเลยอ่ะ บอกป้าปุ๊บมีแรงเลย